เสี่ยหนูสวนคนพาชูวิทย์แฉพาดพิงชี้คนอื่น1 นิ้วอีก4เข้าตัวยันพรรคร่วมไร้ปัญหาถ้าหัวหัวไม่ตีกันหัวหน้าภูมิใจไทยย้ำไม่เสนอปรับครม.หลังกนกวรรณพ้นตำแหน่งเหตุระยะเวลาเหลือน้อยมิบังควรเหน็บบางพรรคพาชูวิทย์ขึ้นทำเนียบแฉพาดพิงชี้คนอื่น1 นิ้วอีก4เข้าตัวยันความสัมพันธ์พรรคร่วมไม่มีปัญหาขอแค่ระดับบนไม่ทะเลาะกันวันนี้ 23 กุมภาพันธ์เมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีศาลฎีกาตัดสินให้นางกนกวรรณ วิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพ้นจากตำแหน่งและถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตจะเสนอให้มีการปรับครม.ทดแทนหรือไม่ว่าตอนนี้แม้โควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีจะว่างแต่เวลาก็เหลือน้อยแม้จะมีช่วงรักษาการแต่คงไม่เสนอปรับแล้วเพราะมีขั้นตอนอีกทั้งยังต้องให้ความสำคัญที่สุดในการไม่ไปทำอะไรระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเพราะรัฐมนตรีต้องเข้าเฝ้าถวายสัตย์และเวลาที่เหลืออยู่ท่านนายกก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะยุบสภาภายใน 3-4 เดือนนี้กว่าจะตรวจสอบคุณสมบัติกว่าจะนำชื่อเสนอกว่าจะพิจารณาต่างๆเป็นสิ่งที่มิบังควรตนในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องมีสำนึกนายอนุทินยังกล่าวถึงกรณีนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยื่นหนังสือต่อนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ตรวจสอบการทุจริตหลายโครงการของพรรคร่วมรัฐบาลรวมทั้งโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มของกระทรวงคมนาคมที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยว่าไม่กังวลที่นายชูวิทย์ออกมาแฉนายศักดิ์สยามได้ชี้แจงไปแล้วการจะกล่าวหาใครทางที่ดีที่สุดจะต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนการคาดคะเนหรือวิเคราะห์ไม่สามารถใช้ในกระบวนการยุติธรรมได้ต้องมีหลักฐานเพราะถ้ามีหลักฐานก็ฟาดไม่เลี้ยงเมื่อถามว่าการออกมาแฉในช่วงนี้จะมีผลกระทบในการหาเสียงของพรรคหรือไม่เพราะใกล้ช่วงเลือกตั้งแล้วนายอนุทินกล่าวว่าไม่มีตนเชื่อว่าประชาชนรับทราบกันดีโดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งการสาดโคลนใส่กันสามารถเกิดขึ้นได้ที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นตลอดซึ่งส่วนใหญ่เวลาสาดโคลนคนสาดก็ต้องระมัดระวังอาจจะพูดเป็นตัวย่อหรืออ้อมๆบ้างซึ่งเรื่องเหล่านี้หาสาระไม่ได้เมื่อถามว่ามองเป็นเรื่องการเมืองที่ต้องการดิสเครดิตพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่ามันแน่นอนอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีการแข่งกันและความคิดคนก็ไม่เหมือนกันคนที่อยากจะเข้ามาในการเมืองมากๆบางทีก็เล่นนอกบทแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็คือไม่ผิดซึ่งกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยก็ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคนที่ไม่ผิดก็ไม่เห็นถูกลงโทษใดๆส่วนคนที่โดนก็คือผิดจริงๆฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเมื่อถามว่า มองอย่างไรที่มีคนของพรรคร่วมรัฐบาลพานายชูวิทย์เข้ามายื่นหนังสือถึงในทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินกล่าวว่าเรื่องแบบนี้ตนไม่ขอก้าวก่ายใครทำอะไรไว้ก็ต้องอธิบายไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องที่นายชูวิทย์ออกมาพูดส่วนใหญ่เป็นเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งนั้นนายอนุทินกล่าวว่าเวลาชี้นิ้วไปที่คนอื่น1นิ้วอีก4นิ้วก็จะชี้เข้าตัวส่วนใครจะมองว่า2มาตรฐานหรือไม่อย่างไรตนไม่ทราบเพราะไม่ได้ติดตามยืนยันว่าความสัมพันธ์พรรคร่วมไม่มีอะไรที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยบรรดาหมู่มวลสมาชิกก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในลักษณะนี้ขอแค่ระดับบนอย่ามีปัญหากันคุยกันได้เปิดช่องกันไว้ซึ่งปัจจุบันระดับหัวหน้าพรรคทั้งตนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมีความเคารพนับถือเกรงอกเกรงใจกันยืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไรแค่รุ่นใหญ่โอเคก็พอแล้ว